เราเตรียมขันห้าไว้ให้แล้วเอาไว้ใส่
โอ้ไปหาเอาเด้อ พี่น้องรายงานมา <laughs> โอ้ย เลขพ่อน่ะซื้อมาได้หลายตัวเลย อันหมดละพะนะว่า พ่อก็ซอยเหลียวว่าได้ละลูกเอ้ย ตั้งแต่พ่อก็ยังบ่ได้ซื้อ <laughs> ว่าสิหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้บ่ทันค่าแต่งานพี่น้องเนาะ อ่ะเตรียมขันห้าให้หมดทุกคน แล้วขึ้นมาสมาทานศีลก่อน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราค่อยไป แห่เวียนเทียนทั้งนอก มันนี้อ้วนกับสิเวียนเทียนน้ำมันนี้อ้วน ยูเมะไปไหนล่ะยูเมะ ยูเมะอยู่ในห้อง อืมมันน่าสิเวิดไปได้เนาะมันตกหลายมือพอดีแมงเมามันมาเสมอมันมาแต่ทางไหนเนี่ย โอ้ย เออหลายคักแน่พี่น้องอยู่กลางพงไห้ใส่หน้าจังสิละ ธรรมดาไม่นี่วันสำคัญ อืม อ่ะเข้ามาเสียว่าผ้าสมาทานศีลสะก่อน เสร็จสับเรียบร้อยค่อยออกไปเวียนเทียน ผู้ลงคนก็สิว่ามื้อเช้านี่คือสมาทานแล้ว สมาทานดูเท่าใดให้ดีพี่น้องว่าจะรักษาได้ ห้าออกไปห้าปูนาคได้ไปย่างเหยียบเกียรติหน้าน้อยตาย <laughs> ฝนแห้งตกหลาย <laughs> แม่งเมานี่แห้งระวังอยู่นี่ เออ อืม อันคือสมัยตะกี้นี่ สมัยใต้ตะเกียงตะกี้นี่จับปีกได้จูดตะเกียงเราได้เนี่ยยำเขาปากกับเราได้เนี่ย แต่ไม่เป็นเด็กน้อยถ้าไม่ต้นหนึ่ง เออหอมพร้อม อ่าน้ำมันตะเกียงกัดแล้ว จับมาได้กี่จู้อัดข้างยำใส่ปากแล้วมันก็จังแซ่บหลายแท้ <laughs> กินได้หลายก็จนหักสมัยตะกี้โอ้ย อาจจะเฝ้าจุดที่สิพระสมาทานศีลบัตรออกไปทั้งนอกค่อยจุดยางอ้อมมัน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนำขันห้าไปไว้ที่ปู่อายตนะหรือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา คารวะเพิ่นทั้งนอกแต่ถือหีดถือข้อง บอกว่าเฮ็ดไฟล่อแม่งเฮ็ดไฟล่อแม่งอะไรก็บ่ล่อ
เจ้าคือบ่รอ
เออ
พ่อฟู เจ้าคือบ่รอ
ปิดแล้วก็คือเก่าล่ะมันมาพี่คือเก่าเปิดไปโลดนั้นไปหาตอมอยู่สมองสุแกนั่นล่ะเปิดไปเลย เออ แล้วบินไปบินมาปีกมันหล่นมันหนักสิเศร้าเด้งดอก <laughs> เห็นมาอ้วน อ้วนไหนอ้วนโอ้มันคือเก่งแต่อ้วน
พี่นั่งกัน
พี่น้องป้องปลายผู้ใดบ่ได้ไปวัดไปว่าเบิ่งปูนาคอนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อได้บุญทอกันเนาะพี่น้องเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจ ขอบพระคุณลูกวันเด้อกันพอบ่ทักมันก็เสียวมาให้บ่วู้ในมื้อนี้ <laughs> เออเอาน้ำมาให้พอ ว่าเสียวมาให้พอแต่เมื่อวานนี่เสียวเขาร่วมพิธีมาบ่ทันว่ารถเขาห่าง วันนี้ก็ได้เอารถลูกสาวมามาส่งน้ำด้านถ้ำให้พอ ฝากไปทางพี่หนุ่ยเด้อพี่หนุ่ยทางชัยวานไอ้ไส้พี่พี่ชัยชัยวานหรือบ้านเฮาเกาซี คันนั่งเบิ่งนอกเบิ่งนึงอยู่กับอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อไอ้เด้อ ให้สวงให้เศร้า ให้ลุกขึ้นได้ย่างขึ้นได้ ให้เหินเดินได้นะให้ดีวันดีขึ้น น้องเสร็จธุระแล้วสิไปเยี่ยมยามถามข้าว ตอนนี้ยากน้ำภารกิจอยู่ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็สิไป เมื่อนี้ก็โอ้ สู่เอากัน กลับมาก็ได้นั่ง เอ็นหลังลงหน่อยหนึ่งพี่น้องว่าปวดสันหลัง ได้เอ็นหลังลงนิดหนึ่งก็ดีใจผู้นั้น นอนบ่หลับดอก แต่ว่าเอ็นพักหลังซื่อๆซึ่งเมื่อนี้กับผู้นาก็สิได้สมทานศีลแปด เจอได้สัมบบูเนี่ย บ่ได้ว่าโดนแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะไปละใส่ละหัวหน้ามาแม่ จุดเทียนธูปอยู่บ่ ถ้าถ้าพระเอกในงานไหนก็ได้ ใหญ่กูเป็นดาราขึ้นเด้อ <laughs> เออ เป็นเส้นละเป็นดารานักร้องอัดแผ่นเนี่ยมันยากลำบาก แค่ในตะซุ่มอัดขี่กัวคือผู้นาคนี่แหละ กับสายพานเทพ <laughs> เออเอาตั้งไว้สกอนอย่าเฝ้าจุด <coughs> สิพาเอาไปจุดทั้งนอกคุณละอ่ะมาบัดนี้พี่น้องเข้าสู่ อ่า ทั้งบรรยากาศสวดมนต์ไหว้พระ
นะครับเด้อเดี๋ยวจะของตัวนี้นะครับ ปิดเสียงพัดลม
โอ้ยแมงเมาหลังเขามาเลย
ล่างกับสร้างมันดอก ว่าหนาแง่พัดลมนี้ไปจังหน่อยได้ไหม ผมว่าย่านฮ้อนหรอกก็ย่านตะเทียนข่อยดับ เอออันนั้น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 บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ลูก ไม่ต้องใส่
เอาไว้ก่อน
ลูกไล่คำว่ารถพวกเนี่ยแม่งเมาเนี่ย
เออครับ
แม่งเมาขี่ม้าเนี่ย
เอาแมงเมากี่มาโอ้ยแมงเมาใหญ่ก็คักอะไรนี่
มันมาอนุโมทนาบุญน้ำเด็ก ยังเมาไงหมดแล้ว
มันเป็นกี่หมาเลยแมงเมาใหญ่คักคักกว่าสิกว่าสิก็ได้นี่
บ่ได้เอาหยังต้มไว้มาครับ
ท่านด็อกเตอร์ว่าท่านด็อกเตอร์ว่ามาตั้งแต่อันกรุงเทพเราสิซื้อปลามาลงสาให้ผู้เป็นว่า อ่ะพร้อมแล้วกราบ ยกขันหาไว้ซื่อๆเด้ออย่าฝ่าจุดที่พาไปจุดทั้งนอกพุ่นละ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอะเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณเจ้าหน่วยสาม คอยเวลาหายกว่านี้เสียให้หลีกอย่าได้มาอยู่ข้างขิ้งเจ้าดังไหน อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมั่นไตหงเฮืองเกษาผมเกศเก้าดังดอกมาลาทัดสามือสิบเลี้ยนกระดังเทียนตั้งไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฝ่าวานลง จักคุแก้วตาเหี้ยมสองหน่วย ขอให้เป็นดังปะทูปะทีไทยบูชาแจ้วยอดคุณในถอนสาธุเด้อ อันว่าโทษโสหายโลภโพปิตุฆาตก็ดีแล้วอย่าได้มาเกี่ยวของในเนื้อแห่งเหี้ยมโจรังพร้อมกำบังหลายสิ่งอย่าได้มาเกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาโภพร้อมชัยโยดวงประเสริฐมั่งคละเดินลำพวกขน้อยอยู่เกษมอายุวันนะสุขะพระพร้อมชัยโยด้วยยิ่งขอให้มาเสถียรอยู่อย่างในเนื้อแห่งขิ้งก็ขาเถิดสาธุเด้อพวกข้า เจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้เว่าโกดโกดท่าเที่ยวไปมาบ่คองย่องยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั่นได้หลงผิด หวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหายโทษขอให้ลูกประโทษให้เว้นห้อยห้าประการนิพพานสาธุ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อาราธนาศีลห้าพร้อมกันเนี่ยสาธุมายังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
สรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต